ทำงานไม่ได้ยาวถึงแก่แล้ว สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้าถ่ายรูปส่งให้ด้วยหน่อย <laughs> มันยังไม่ได้ถ่ายเลยเนี่ย ส้มผัก อันนี้ส้มผักเสี้ยน เอามากินบันไวเจ้าจ้าสองยอดสองยอด
เอ้ยเดี๋ยวยัง
ว่าส้มผัก
ชิมปลาส้มก่อนปลาส้มอร่อยหรือเปล่า
ปลาส้ม น้องหน่อยทำ เนี่ยส้มผักต้องใส่ชูรสหน่อยๆจะแซ่บนัวมากแต่แม่ขวัญบ่ได้ใส่ ก็เลยออกมา
ไม่ได้ใส่ใส่รสดี แต่ถ้าใส่ชูรสก็จะน่าจะเดี๋ยว ต้องไปเก็บมาใส่อีก
อะไรวางไว้อย่างนั้นหมายความว่า
อะไร
ผักเสี้ยน
อ๋อ
ชิม
ไม่ก็ชิมฉีกไว้นิดนึงเดี๋ยวกินต่อเดี๋ยวกินต่อ พอกินได้อยู่ค่ะไม่ถือว่า
ใช่ไหม ไหนเนี่ยอร่อยอันนั้นเนี่ยรสปี๊ดมากเลยแหละ
อือหือ
ชิมไหมยังหอมหอม
ยังค่ะ
กระเทียมป่า
ไม่ขมใช่ไหม
ไม่ขมไม่ขม เปรี้ยวและเค็มอย่างเดียว
อือหือ
กินเหมือนกินบ๊วยอะแนน
เออกลิ่นแรงมากเลยอ่ะ
กินมันจะเหมือนกุ้ยช่าย
อืม
หอมฟุ้งฟิ้งเลยแหละ
เหมือนกินบ๊วยหรือเปล่า
กลิ่นบ๊วยน้ำมันผักเสี้ยนไม่ใช่เหรอ
ก็เปรี้ยวๆเปรี้ยวๆอะไรนะ เค็ม
เปรี้ยวๆเค็มๆถูกเปรี้ยวๆเค็มๆขาดจะหวานหวานมากบ๊วยเลย ปลาส้มไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวเหรอ มันต้องเอาไว้อีก
จะอร่อยอยู่
ไม่เปรี้ยวมันขาดอะไรวะใส่กระเทียมน้อยเหรอป้า
ข้าวดิ
โอ้ข้าวตั้งเยอะเลยนะหนูยัดในท้องมันด้วยนะ ไม่มีรสชาติเปรี้ยวเลยเหรอ
เปรี้ยวไหมแนน
หนูชิมก่อน
พี่ว่าไม่เปรี้ยว
มันก็
อย่าติดติดวะ
หอนหอนหอน
ต้องเอาไว้อีกเหรอ
ระวังระวัง ออกเปรี้ยวหน่อยๆแล้วแหละ
เปรี้ยวนิดนึง
เปรี้ยวนิดนึง
อืม
งั้นยังไม่สำเร็จ
ไม่เน่านี่ก็สำเร็จแล้ว
มันต้องแบบ ไม่ให้มันเปรี้ยวนิดนึงด้วยไง เออ หมูหวานก็อยู่บ้านนะเนี่ย
อ้าวเหรอคะ
นางบอกว่านางปวดหัว
ยังไม่มากินข้าวเหรอลูก
หมูหวาน หมูหวาน
หนักไหมไง
เมื่อเช้านี้นะ ลงมากินอะขนมปังแล้วก็กินยา
ผักเสี้ยนไม่ได้ขยำใช่ไหม
ไม่ก็ทำตามป้าไง
อืมแซ่บมากอ่ะ
แซ่บมากไหม
อืมแซ่บมาก แซ่บมากค่ะ
อันที่ว่าดองไปเก็บกับป้ากับพี่เก๋อะใช่ไหม
อืม
ที่ เอาไปให้แม่ปาหมดเลยนะ
อืม
กับพี่แดงแบ่งกัน แล้วก็ที่ไปเก็บมากับหมูกรอบไง กับหมูหวานเดินไปอีกอะ
อืม อืม
นี่แหละ แต่ว่าตอนต้นช่วงนั้นนะมันอวบมากเลย ที่ไปเก็บกับป้ากับพี่เก๋อะ
อืม อืมใช่
มันอวบอันนี้ไม่อวบ
ในอยู่บนเนินไม่ค่อยอวบ แต่ว่าช่วงนี้ฝนลงแล้วก็น่าจะมาบ้างแล้วแหละ อวบขึ้น
เดี๋ยววันไหนอากาศดีๆเดี๋ยวจะเดินไป
อืม
วันนั้นไม่วันแรกไม่รู้เดินไปแบบ ตามทางใหญ่เลยไงเหนื่อยมากเลย แล้วพอขากลับออกมา
ทางลัด
เออทีนี้ก็รู้ละ
ไม่เห็นเจี๊ยบลงไป เพิ่งลงว่าไปเก็บใช่ไหมแป๊บๆเนี่ยเห็นเอาออกมากินแล้วไง
อืม
ยากมาก
อืม
นางกินวันนั้นเมื่อวานนี้ใช่ไหมที่นางลงรูป
อ่าใช่ใช่
ก็เลยแบบ
<laughs> เมาไม่รู้ ทุกความเมื่อวานกินส้มตำนะเดี๋ยวคัดเดี๋ยวคัดสำลักไง ลืม ลืมตัดไปที่ไหนเอามาเลย
เออไปตัด โอ๊ย พูดไม่ได้พูดไม่ได้เดี๋ยวค่อยพูด
อืม
แนนมันทำอะไรวะ
อะไรนะ
อ้าวทำไมแนน แปลก
โอ้โห แจ่วปลาร้าสดค่ะ เป็นตอนตอน
อร่อยค่ะอร่อยมากเลย
อร่อย
อันไหน
เนี่ยปลาไอเนี่ย
มันหวานผักสดไงผักสด
อ๋ออัน
เผาอ่ะ
อะไรนะก็คั่วอะไรนะพริกหอมกระเทียม
อืม
แล้วหน่อยก็ใส่น้ำปลาร้าพันท้ายแล้วก็ใส่ชูรสแล้วก็ใส่ปลาร้าเป็นตัวแล้วก็ตำตำตำ
ที่ฝากพี่เก๋ซื้อนะปลาร้านั้นอ่ะนะ
นี่ไงปลาร้าพันท้าย
อ๋อ
อืม
แล้วก็ใส่
นึกว่าไอปลากระดีอะไรอันนั้น
ไม่หน่อยไม่ หน่อยว่า
ปลากระดีแล้วพี่ว่าปลาดุก
เอาเหรอ
<laughs> ไม่รู้
เห็นมันเขียนปลากระดี
ปลากระดี
เนี่ย
แล้วทีนี้เพื่อนที่นอร์เวย์กินแล้วนางบอกว่าอร่อยมากนางอยากได้
อืม
อืม
ทีนี้แต่ว่ามันเป็นแกแล้วแกบอกเลยว่ามันมีปลากระดีสองอย่างนะมันมีพันท้ายกับนางฟ้า แต่แกบอกว่าพันท้ายไม่อร่อยหน่อยก็เลยไม่เอานะไง
อืม อืม
แต่ว่าพี่น้อยเอามา ก็เลยว่า จะรอแกกินถ้ามันอร่อยหนูจะซื้อมาใส่โหลไง
อืมอืม
อืม
เทใส่โหลไง ป้ากินมือเลยเหรอ
อืม บรรยากาศน่ากินมือมากเลยเจียวกับส้มผัก
เนี่ยเห็นไหมข้าวใต้ท้องเต็มเลยยังไม่เปรี้ยวอีก
กี่วันแล้วคะเนี่ย
อือหือ หลายวันแล้วแนน
มันไม่ร้อนเปล่า
อืม
อากาศมันไม่ถึงเปล่า แต่ว่าอร่อยอยู่
ใส่เกลือน้อยไปหรือเปล่าใส่กระเทียมน้อยไปหรือเปล่า
อืม
เอเมน กินผักดองปวดท้องทุกวันแหละ บางครั้งก็เอามากินเล่น ไอ้ป้ากินหมดแล้วเอาอีก
โอ้ส้มผักเสี้ยนมาวางไงอยากจะว่าจาน
กระเทียมอร่อยอ่ะ
ใช่ไหมเสียแต่ขาดแต่รสดี
อร่อย นางกินเป็นหรือเปล่า ชิมแล้วเป็นไง
ชิมแล้ว
ไม่โอใช่ไหม
ไม่ถูกใจไม่ถูกใจ
ไอเนี่ยหรือไอ้นั่นน่ะต้มกระดูกหมูนะจะแบบเปรี้ยวอร่อยมาก
อืม
แล้วไอเนี่ยต้มนะจะนิ่มแบบละลายเลย
อืม
ไม่เป็นแบบเสี้ยนๆอย่าง ผักเสี้ยนบ้านเรา
เอเมน
อืม
ไหมขนาดแกแด้งอย่างเงี้ยยัง เหนียวจริงด้วย <laughs> อย่าบอกว่ายังไม่เหนียวไงเหนียวจริงด้วย
เหนียวเหรอหนูว่าแซ่บเนี่ย เหนียวเหนียวเนี่ย
ชอบอยู่
อร่อยกว่าผักเสี้ยนไทย เหนียวเหนียว
หมูอ่ะ
เจ้าอะไรเขา
ไปไหนอ่ะ
เอาโค้ก พี่ขวัญเอาโค้กไหมอ่ะหรือเอานั่นเลย
เดี๋ยวเขากินน้ำกัน
น้ำแข็งก็มีนะ
น้ำแข็ง
พี่หน่อยเอาโค้กไหม
อืม อยากถึงจะกินโค้กอะ
โอ้นั่นอร่อยมากเลยเนี่ย นั่น จะกลับมาติดอีกแล้วเนี่ย
มีอยู่ช่วงนึงเต็มเหมือนกันช่วงตอนที่รู้จักกับพี่นิ่มใหม่ๆอะมีกันอยู่สองคน
อืม
แกกินแต่โค้กอะ
อร่อยอะมันชื่นใจอ่ะ
อืม
เข้าใจแล้ว
ทอดไปไหม ทอดไปไหม
แล้วแต่
ทอดไปเถอะ หาเจอไหมแม่
อ๋อเจอแล้ว
ครับ
เราจะเก็บผักป่าแถวนั้นแหละมากินขนมกับขนมจีน
โอ้ย
ยายคิดน่ะเราก็เลยแล้วก็แล้วเลยไง
กินได้ไหมเนาะ
ได้
แนนก็ทำสไตล์แนนนะสไตล์แบบรสชาติเด็กน้อยอ่ะ
<laughs> ได้หมด อืม
เพราะน้องภูกินด้วยไงคะก็เลยไม่กล้าทำรสจัดมาก
อืม
ป้ากินน้ำพริกนี้หรือเปล่า
กินอยู่ อันนี้อร่อยกว่า อันนี้ใส่อะไรมั้ง
อันไหน
เนี่ย
เนี่ย
กะปิเหรอ
ปลาป่นอะ
อ๋อ
น้ำปลาร้าพันท้ายแล้วก็น้ำเปล่าชูรส
ป่นปลา
แตกต่างกันตรงไหนป้า
ฮะ
ป่นปลากับปลาป่นอ่ะ
ก็เหมือนกันไงบ้านอยู่บ้านเรียกป่นปลา
โอเค
ไม่ป่นปลานี่ชื่อกับข้าว
ที่กับข้าว
ชื่อกับข้าวป่นปลา
อืม
แต่ว่าเหมือนกันว่ะป่นปลากับปลาป่นนะคะ
อืม อืม
นี่ทอดอะไร
อันไหน
ทอดอะไร
ปลาส้ม
อืม
ลืมทอดต่อ อืม อร่อยอ่ะ
เอา
เต็มจอ
ปลา
เอาลืมดูเหมือนกัน
ยกเลิกเถอะคลิปนี้
เยอะแยะ
พรุ่งนี้แดดดี ยาวเลย
ทำไมเลิกบ่ายครึ่ง
เดี๋ยวไปเก็บอันเนี้ย เลิกบ่ายครึ่งเหรอ
โอเคค่ะคลิปนี้แค่นี้นะคะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย